ผัดไทย ผัดไทย ฮัลโหล ฮัลโหล ทักทายจ้า คุณผัดไทยกินขนม ทักทายนะคะ นี่ เตรียมข้าวแล้วแต่ละจาน บ้านนี้จะจัดจานกันแบบนี้ วันนี้มีไก่ทอดนะคะ ก็ แล้วก็วันนี้ทอดหมูกรอบนะคะเพื่อน จัดจานจ้า เสร็จแล้วจ้า ไก่ทอด หมูทอดกรอบ นี่ อันนี้ของพ่อ อันนี้ของน้องชาย น้องชาย น้องชายนุ่น จอดรถอยู่ข้างนอก นั่งคุยกับพ่อ น้องชายมาเที่ยวหา จานของ นี่ของน้องสาว สาวสามี อันนี้ของเอ แล้วก็อันนี้ของคุณสามีจ้ะ ของคุณสามีก็มีส้มด้วย ทักทายนะคะเพื่อนๆ นี่ ลูกสะใภ้บ้านนี้จัดจานง่ายๆแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อน บรรยากาศวันนี้ก็น้องๆก็ หลับ หลับปุ๋ยยุ้ย ดูคุณโควี ขนฟู คุณปลาซีอิ๊วหลับ นอนชมวิวกันหลับ เพื่อน ฝนเพิ่งตกเสร็จไปตะกี้เพื่อน มีลูกเห็บมาด้วยนะ มาสัก 10 นาทีได้มั้ง น้องฝน น้องฝนมาทักทาย วันนี้ราวบ้านพ่อ เอาลง เพราะอะไรไม่รู้ ลืมถาม ราวมันจะติดกับต้นไม้ต้นโน้นนะ เอาไว้ตากผ้า นี่ บรรยากาศ 4 โมงกว่าๆ เพื่อน นี่ อุ้ย ลมพัดเย็นสบายชื่นใจนะคะเพื่อน นี่น้องชายมาแวะมากินข้าวด้วย มาซ่อมรถ แล้วก็แวะมากินข้าวกัน เอก็ทำเผื่อ นี่ นี่ บรรยากาศชุ่มฉ่ำเย็น น้องนกเริ่มส่งเสียงจิ๊บจับจิ๊บจับจิ๊บจับ นี่ พ่อซื้ออันนี้ไว้ให้น้องแมวนอนเล่นนอก เออ เอ็นดูเพื่อน น้ำก็เต็มสระ โอเคเพื่อน ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านก่อน อ๋อ ยังไม่ได้เอาขยะไปลงไปทิ้งเลยเพื่อน งานแม่บ้าน ดูดฟงดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อย ผัดไทยครับ จะออกไปข้างนอกมันเปียกลูก ไม่เปียกอะ โอเคเพื่อน แล้วไว้พาเพื่อนมาชมความน่ารักของน้องแมว ก็ทำอาหารกินกันที่บ้านนะคะเพื่อน ขอบคุณที่แวะมาทักทายจ้า ขอบคุณหลายๆเนอะขอบคุณทุกคอมเมนต์จ้า หาอะไรอร่อยๆทานกันนะคะเพื่อน ที่นี่อเมริกา